สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ไม่ได้เห็นหน้ากันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าบิวเนี่ยจะมาป้ายยาของตกแต่งโต๊ะเพียงไม่กี่ชิ้น ก็ทำให้บรรยากาศโต๊ะทำงานเดิมๆเนี่ยเปลี่ยนไปได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เรามาแต่งโต๊ะทำงานไปด้วยกันนะคะ เริ่มจากเดี๋ยวเรามา Unbox ด้วยกันก่อนเลยนะคะ ดูซิว่าสั่งมากี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ชิ้นที่สี่ ต่อไปชิ้นที่ห้า มาเริ่มเก็บโต๊ะกันเลย เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการ Unbox นะคะ ก็จะเริ่มเก็บของพื้นที่ตรงที่ เอ่อ อยู่ริมๆ เพราะว่าตรงพื้นที่คอมเนี่ยอาจจะไม่ได้โยกเยอะนัก เพราะว่าเราไม่ได้ตกแต่งตรงนั้นเท่าไหร่ เนื้อที่ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ที่เราอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ก็จะหยิบส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเอาออกเพื่อรีวิวของใหม่ที่เราซื้อมากันค่ะ มาเปิดชิ้นแรกกันว่าคืออะไรนะคะ ตอนแรกที่ส่งมาเนี่ยนึกว่าขนม เราก็เอ๊ะ เราสั่งขนมมาตอนไหนนะ อันนี้ร้านค้าห่อมาค่อนข้างดีเลยนะคะ แบบยัดกันกระแทกมาให้ด้วยค่อนข้างเยอะเลย นี่คือโฉมหน้ากล่องจริงๆของน้องนะคะ นี่สปอยว่าคืออะไร มาแกะดูของข้างในกันค่ะ ทาดา และนี่ก็คือกล่องเก็บของแล้วก็เก็บปากกาได้ในตัวนะคะ น้องน่ารักไหม มีที่จับเป็นก้อนเมฆด้วยนะ นี่รอบตัวที่ใส่ปากกา แล้วก็นานๆนะคะ อันนี้เป็นสีครีมนะ ใส่ของได้ประมาณนึงกำลังน่ารักเลย พวกโพสต์อิทหรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถเก็บได้เลยนะคะ ต่อมาชิ้นที่สอง อันเนี้ยทุกคนอาจจะได้เห็นสปอยไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ พ- พยายามเบลอเต็มที่แล้ว แต่ว่าเบลอไม่มิด <laughs> ยังไม่เปิดกล่องก็อาจจะรู้แล้วว่าคืออะไรนะคะ อันนี้ก็คือโคมไฟละลายเทียนนั่นเองค่ะ อันนี้ทางร้านให้หลอดไฟมาสองหลอดด้วยนะ เรามาเช็คกันว่าสภาพน้องโอเคไหมหลอดที่หนึ่งไม่เป็นไร หลอดต่อไป โอเคเรียบร้อยไม่เป็นไรเหมือนกันนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมเพื่อเป็นการสำรอง เรามาดูพระเอกของเรากัน ทาดา สีขาวมินิมอลมาก น่ารักมาก ก่อนหน้านี้บิวแบบบ่นบ่อยมากว่าอยากซื้อโคมไฟละลายเทียนนะคะ เพราะบางทีจุดไฟแช็กเนี่ยก็คืออาจจะมีควันได้เนาะ ก็เลยอยากได้โคมไฟมาละลายแบบ cozy cozy โฉมหน้าของน้องน่ารักมาก ของจริงก็คือน่ารักสุดๆ แบบเป็นสีขาวเรียบๆ งานทำออกมาดีเลยไม่เสียหายใดๆ แล้วก็มีสวิตช์ ปรับความร้อน ปรับอุณหภูมิของแสงไฟได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาประกอบหลอดไฟกันค่ะ ตรงนี้ก็ประกอบไม่ยากนะคะ แค่ทิ่มให้ลงล็อกแล้วก็หมุนนิดนึงก็คือเข้าล็อกแล้ว ชิ้นที่สาม อันนี้พอจะเดากันออกไหมคะว่าคืออะไร อ่า อาจจะเห็นแล้ว ใช่ นั่นแหละ อันนี้คือชั้นวางจอคอมนะคะ คือบิว บิวอ่านรีวิวแบบหลายรอบมาก หลายอันมากว่าแบบ น้องจะตรงปกไหม น้องจะดีไหมนะคะ แต่ว่าก็ตัดสินใจซื้อมานะ ถือว่าเขาแบบมี การแบบบล็อกที่ดีอยู่นะ เขาแบบมีที่บล็อกมุมมาให้ด้วย แล้วก็ แยกในส่วนของ น้องขาทั้งห้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา ประกอบน้องกันค่ะ อ่า งานไม่แย่นะคะ อาจจะมีรอยนิดหน่อยแต่ว่าให้อภัยได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือประกอบไม่ยากเลยนะคะ แค่หมุนขาน้องเข้าไปให้สุดให้แน่น คือแค่นี้เสร็จแล้ว แล้วเราก็ได้ที่วางจอแบบน่ารัก สวยผ่าน อ่ะ ชิ้นต่อไป อันนี้เดาไม่ยากมาเป็นม้วนแบบนี้ก็คือ แผ่นรองเมาส์ค่ะ อย่าเรียกแผ่นรองเมาส์ เรียกว่าแผ่นรองคีย์บอร์ด แล้วก็รองเมาส์ไปในตัวนะคะ เพราะว่าแผ่นใหญ่มาก คุ้มค่ามาก แต่ว่าสีเนี่ย อาจจะดูเข้มไปกว่าอันที่เราอะกดสั่งไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไร ก็ดูสดใสเหมือนกันให้อภัยก็ได้ ต่อมาชิ้นสุดท้ายอันนี้เฝ้ารอมานานมาก ก็คืออะไร <laughs> ก็คือปากกานั่นเอง นี่ปากกาน่ารักมาก เป็นปากกาสีสีนะคะ อันเนี้ยก็คือบิวโดนตกจากแอดใน Facebook <laughs> ทุกอย่างเริ่มจากแอดหมดเลยนะคะ ก็คือเห็นแอดมาแล้วแบบปากกาน่ารักมาก ทั้งที่ปากกาเราเนี่ยก็เยอะพออยู่แล้วใช่ไหม เพิ่งพูดไปเองว่าเอาออกมาใช้ให้หมด แต่ก็น่ารักค่ะ สั่งมาเพิ่มอีกแล้ว ซึ่งมันน่ารักอะ แล้วเสียงในการกดก็คือ ฟินมาก แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เรามาลองเขียนด้วยกันในคลิปหน้าหรือคลิปไหนนะคะ เดี๋ยวบิวจะมาลองเขียนให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะคะ คือบิวสั่งมาสองเซตเนาะ เป็นเซตโทนเย็น แล้วก็เป็นเซตโทนแบบชมพูชมพูเนาะ แบบชมพูส้มแดงน้ำตาล แล้วก็บนปากกาเนี่ย เขาก็จะมีการวาดแบบผลไม้ตามสีนะคะ ว่าสีนี้เนี่ยเป็นผลไม้ประมาณไหน ก็คือแบบ น่ารักมาก คือบิวโดนตกกับอะไรน่ารักน่ารักแบบเนี้ย เยอะมาก เสียเงินอะไรกับแบบเนี้ย เยอะมาก แต่ก็ยังไงเราก็เป็นทาสความน่ารักอยู่ดี มาเริ่มจัดโต๊ะกันค่ะ เดี๋ยวเราจัดโต๊ะไปเพลินๆด้วยกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูน่ารักขึ้นไหม ดูบรรยากาศเปลี่ยนไปไหม บิวตอบได้เลยว่าความรู้สึกของบิวคือเปลี่ยนไปมาก เพราะว่าของทุกชิ้นประกอบกันได้น่ารักมาก เพราะว่ามันเป็นขาวครีมแล้วมีสีสันของแผ่นรองเมาส์เนี่ย มาช่วยทำให้มันดูสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็บรรดาน้องปากกาที่น่ารักของเรา น่ารักขึ้นมาก ดีมาก อย่าลืมไปตามกันนะคะ ในเมื่อเรามีโคมไฟละลายเทียนแล้วเนี่ย เรามาจุดเทียนเพิ่มบรรยากาศกันหน่อยไหมคะ อันนี้เป็นกลิ่น Daisy Flowers นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบดอก Daisy Daisy น่ารักหอมๆ พอมีเทียนแล้วบรรยากาศก็คือเปลี่ยนเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยทุกคน ถ้าฝนตกนะ อื้อหือ ดี ด้วยความที่โต๊ะเนี่ยเป็นสีขาว สีไม้ แล้วก็สีครีมนะคะ ก็จะยิ่งทำให้มันดู cozy แล้วก็ homey มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ พอปิดม่านอยู่มืดๆก็คือตายไปเลย คือชอบมากบรรยากาศแบบนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วโดนตกไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวบิวแปะลิงก์ไว้ให้ใน description เหมือนเดิมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย